กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสมองสุบอนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวโจ้โจ้เช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้ก็มาพบกันใน ยามแลงๆเนาะประมาณห้าโมงเนาะบ่ได้ประมาณเนาะห้าโมงเลยเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้ อีพ่อกับอีแม่เราไปอยู่เนาะเฮาก็เลย ได้นึ่งข้าวนึ่งข้าวกินเอง นึ่งข้าวเนาะเพราะว่าเขาออกไปซับน้ำพี่หมอบอยู่นา เดี๋ยวเฮาสิมาเป็นหน้าที่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็นึ่งข้าว เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ ส่วนของกิน ส่วนของกินแม่นเราจะบ่ได้เฮ็ดเนาะ เราสิปะแม่นให้แม่เฮ็ด เพราะว่าเราจักสิเฮ็ดแนวใดท่านผู้ชมเอ้ย จักสิเฮ็ดเมนูหยังกิน มันคันว่าปลาก็ปลาน้อยเดียวนะ คันสิปิ้งก็เราผัดเฮ็ดเป็นแต่ปิ้งเนาะ ต้มก็เป็นเนาะ แต่แกงอีแม่ว่าสิแกง แต่เราผัดเฮ็ดแกงบ่เป็น เราก็เลยสิปะแม่นให้อีแม่แกง กบก็มีเนาะ แต่บ่อยากกบ กบกินหลายแล้วเบื่อแล้ว เบื่อกบ เฮิงอยากกินเถื่อก็ไคแหน่เนาะ กินคุมื้อคุมื้อแล้วก็น่าจะสิเป็นกบแหล้วท่านผู้ชมเอ้ย ทางหัวใจ มาใคร หัว อยู่แต่ละเดือน ที่ทำให้ใจ ตอนนี้หน้าที่ของเราก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะ ส่วนเฮ็ดกินเดี๋ยวสิให้อีแม่เป็นคนเฮ็ดเนาะ คันเราสิปิ้งมันก็ปลามันก็น้อยเนาะ ย้านบ่พอกินเราก็เลยสิให้อีแม่มาแกงเนาะ เราเราแกงบ่เป็น เดี๋ยวสิให้ท่าอีแม่พู้นแหละมาจั่งสิให้เลาแกง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็จะจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชม ไว้ไปพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีไปสุขุทุกคนเนาะ